พลังสติดีขอมหาบารมีสามทัศอันเป็นโชคที่นำพาให้ใจดี พลังสติดีขอมหาบุญกุศล สิ่งดีๆทุกประการ เปรียบเสมือนมงคล ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้มาแล้วก็เอามาบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎก เป็นมงคลชีวิตสามสิบแปดประการ เช่นมงคลที่หนึ่งก็ได้บอกไว้ว่า ไม่คบคนพาล ถ้าคนพาลในที่นี้ก็คือ มนุษย์เราทั้งหลาย จะทราบว่าคนพาลก็คือเราไปพบคนที่ไม่ดี พูดเราด่าเราหาเรื่องเราทำสารพัดกับเรา จนเกิดข้อทะเลาะวิวาท นี่เขาเรียกว่าคนพาล คนพาลอันนี้ก็คือ เรามองรู้เข้าใจได้ ว่าเป็นปกติที่เกิดมาแล้วจะต้องรู้จักคำว่า คนพาล เพราะฉะนั้นคำว่าคนพาล ถ้าอยู่นอกตัวเราก็จะเป็นผู้อื่น แต่ถ้าคนพาลในตัวเราล่ะ ถ้าอารมณ์แต่ละอารมณ์เรา ใจดีแล้วก็ว่าเราเป็นคนดี ถ้าใจไม่ดีตัวเราเอง ก็ไม่เรียกว่าตัวเองเป็นคนพาลเป็นคนชั่ว เราก็จะมองไม่ค่อยเห็น เราจะมองเห็นคนอื่นใจไม่ดีด่าลูกด่าหลาน พูดจาเลอะเทอะพูดจาให้ร้ายป้ายสีผู้อื่น เราก็จะบอกว่าคนนั้นเป็นคนพาล แต่เวลาเราเอง เกิดความ ฟุ้งซ่านเอตโลขึ้น แม้แต่ หยิบจับอะไรได้ก็ขว้างไปไปมาใส่หน้าใส่ตาใส่สิ่งของแตก ขับรถขับลาวิ่งจน ล้มจนคว่ำจนเตลิดเปิดเปิงไปชนไปเฉียว กันเสียเงินเสียทองจน คว่ำจนตายได้พิการได้ ก็ไม่โทษตัวเองว่าตัวเองเป็นคนพาล ไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนพาล คิดว่าตัวเอง ประมาทก็ยังไม่คิดด้วยซ้ำไปก็คิดแต่ว่าตัวเองเป็นคนดีเป็นคนไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับใครไม่พาลกับใครจะฆ่าจะตีจะด่าใครอยู่ก็ยังไม่ว่าตัวเองแต่ความจริงคนพาลถ้าอยู่ภายในก็คือ ใจไม่ดี จิตใจโหดหูห่อเหี่ยว จิตใจยังคิดไม่ได้ จิตใจเอาแต่อารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่มีทิฏฐิดื้อดึงสอนยากว่ายาก ข่มขู่ผู้อื่นอยากพูดอะไรก็พูด อยากนั่งที่ไหนนอนที่ไหนก็ทำ อยากทำสิ่งใดๆก็ทำตามอารมณ์ไปหมด นี่พระพุทธองค์ก็ให้ดูในตน ตนเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้แล้วใครจะเตือน ตนมัวแช่เชือนแล้วใครจะเตือนให้ป่วยการ